เอาละครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Jurassic World Evolution สอง วันนี้ก็จะมาทำฉากที่เราไม่ได้เห็นในหนัง แต่ว่าคิดว่าทุกคนอยากเห็นนะ ก็คือฉากที่อัลโลซอรัสและก็คาโนทอรัสหลุดออกมาจากตลาดมืดที่ขายไดโนเสาร์ ซึ่งมันก็เจอกันแต่ไม่ได้สู้กันเลย เราได้เห็นแค่มันออกมาแล้วก็มากินคนที่ขี่สกูตเตอร์แค่นั้น โคตรซวยอ่ะ โอเคก็สำหรับวันนี้เราจะจับมันมาสู้กันนะ ระหว่างอัลโลซอรัสแล้วก็คาโนทอรัส มาดูกันนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ เปิดตัวมาด้วยอัลโลซอร์จาก Jurassic World Dominion หน้าตาอย่างเท่ มีแผลเป็นด้วย หน้าตาเหมือนในหนังเลยนะครับ แต่ก็จะแตกต่างจากอัลโลซอรัสในเกมนะ คนละหน้ากันเลย เหมือนจิกาโนในเกมแล้วก็จิกาโนในหนังนะครับ จะต่างกัน แต่ก็จะมี skin ของแต่ละตัวแยกให้ ตรงส่วนหน้าท้องซี่โครงครับ มีแผล เหมือนโดนข่วนมา เหมือนไปสู้กับอะไรมา เท่มากอะ่ะ เราไปปล่อยตัวที่สองครับ คาโนทอรัส ตัวนี้จากภาคโดมิเนียนเช่นกัน อ่า จำเขาได้ไหม ผมว่าตัวนี้สีค่อนข้างสวยนะฮะ สีมันสดใสดี ตัวนี้โผล่มาสองภาค ทั้งโดมิเนียนและก็ Fallen Kingdom มีรอยแผลเป็นที่หน้านะครับ โคตรเท่ มีเขาที่หักข้างหนึ่ง เป็นตัวที่เท่อีกตัวนะครับในหนังนะ แต่ออกมาน้อยเกิน อัลโลซอมาแล้ว จะเอาเลยปะ มาร้องขู่กัน เสียงแอบคล้ายกันเล็กน้อย เขาจะสู้กันวะอ่ะ เปิดมาก็จะเอาเลย คาโน่ดูตัวเล็กกว่าอยู่นะ สรีระร่างกายอัลโลดูจะได้เปรียบนะฮะ มีแขนที่ยาว ตัวยาวกว่า ตัวใหญ่กว่า ชนกันเล็กน้อย วัดกำลัง มองหน้า คาโนทอรัสกัดเข้าไป ชนกันอีกรอบ มีตัวเจ็บ อัลโลซอชนะนะครับ อย่างที่ผมคิดไว้ แต่ว่ายังไม่มีใครตาย รอดูยกสอง คาโน่ก็เหมือนไก่รองบอลค่อนข้างเสียเปรียบ แต่ว่า skin สวยจังอะ <laughs> ยังไม่ move on แต่ skin มันสวยจริงนะตัวเนี้ย มันเท่มาก และรายละเอียดดีมากอะ จะกินแพะโชว์หรือเปล่า สักหน่อยไหมเพิ่มเลือด ยังฮะ อัลโลก็ พักเลือดเหมือนกัน คาโน่นั่งลงไป โอ้โห <laughs> เห็นข้างในปากเลยอะ โคตรสมจริง ท่านั่งน่ารักมาก ผมว่าหน้าตามันคล้ายๆกับกิ้งก่าคาเมเลียน ดูมีเอกลักษณ์มากครับตัวนี้ เอาวะ จะสู้เลยไหม มองหน้าแล้ว แสดงว่าจะมีเหลือง สลับมุมกล้องมาที่อัลโลซอรัส อ่า ดูตัวนี้บ้าง อัลโลร้องใส่ คาโนว่าไง คาโนวิ่งเข้ามา น่าจะมีท่าขวิดนะ ขวิดเปิดก่อนได้เปรียบ อืม เอ้า เรียบร้อยฮะ แค่สองยกก็รู้ผล อัลโลซอร์เป็นฝ่ายชนะนะครับ คาโนซอรัสโดนหักคอไป เลือดยังเต็มอยู่เลยอะอัลโล ก็อย่างว่าตัวมันใหญ่ได้เปรียบ อีกสักรอบสิ รอบนี้เอาโตโรนะครับจาก Jurassic World Camp Cretaceous มา อ่า ตัวนี้ก็ เด่นมากเลยนะใน ซีรีส์ สีสันก็จะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้ครับ คนละลายเลย ตัวนี้จะสีออกส้มๆนะ ก็สวยอีกแบบนะครับ ลวดลายต่างกัน มาดูซิว่าจะแก้แค้นได้หรือเปล่า กำลังมองหาอัลโล อยู่ไหนฟ้าอัลโล นอนหัวโดอยู่นั่น อัลโลว่าไง อัลโลลุกขึ้นมา จะสู้ไหม จ้องหน้ากัน อัลโลใส่หน้า เอายัง เดินตามนะครับแบบนี้น่าจะสู้หรือเปล่า เดี๋ยวขอสลับใช้มุมกล้องแบบนี้แล้วกัน อ่า ตะโกนใส่กัน เอาเว้ย คาโน่ พุ่งเข้าหา อัลโลคาโน่ในหนังก็ ตัวห่างกันไม่มากนะ ขนาดตัว อืม คาโน่กัดเข้าไปฮะ ชนกัน อัลโลเป็นฝ่ายชนะอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมเอา stat เดิมๆมาเลยนะ ไม่ได้มีการปรับแต่งให้ตัวไหนเก่งกว่า เป็น stat ดั้งเดิมของตัวมันในเกมเลย อัลโลฉลาดเว้ย สู้เสร็จนอนพักนะครับ รีเลือด คาโน่พุ่งเข้าหานะครับ ยังไม่หายดีเลย เอาต่อเลยลูกพี่ เจออัลโลกัดเข้าไปอะ จะไหวปะเนี่ย ทำไมเพลียงพล้ำจังเลย ถ้าหากเอาคาโนทอรัสมาสองน่าจะน่าจะไหวนะ คาโน่ถอยแล้ว โอเค พักบ้างก็ดีคาโน่ อัลโลมันสดมาก มาดูการล่าแพะของคาโน่ครับ แพะตอนนี้ตกใจมาก คาโน่ทำไง อือหือ ชนแพะแล้ว จับกลืนเลยอ่ะ โคตรโหด ยังไงจะสู้ต่อเลยไหมข้างหลัง คาโน่เหมือนจะท้าดวล ร้องใส่ มันห้าวจังว่าคาโน่ <laughs> อัลโลไม่สนใจครับเมินกินอะไรวะเนี่ย กินทรายเหรอ แต่เป็นเสียงน้ำ เอาสู้กันแล้วว่ะ มา เจอบัคเฉย อืม เอ้า อีกแล้วครับ รอบนี้ยกสามนะ ถึงล้มได้ กัดคอหักอีกแล้ว ผู้ชนะก็คืออัลโลซอรัสนะ ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่กว่าเล็กน้อย และก็มีอาวุธที่ครบครัน ทั้งแขนที่ยาวกว่านะครับ แล้วก็มีเขี้ยว ทำให้มันเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบไป อันนี้แค่ในเกมนะ แต่ในชีวิตจริงนี่ก็ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนจะเก่งกว่า เพราะว่าสองนักล่าที่ยิ่งใหญ่สองตัวนี้มันอยู่คนละยุค อัลโลก็อยู่ในจูราสสิกตอนปลายนะครับ คาโน่ก็ครีเทเชียสตอนปลาย ก็ไม่เคยเจอกันมาก่อน อันนี้ก็เป็นแค่การต่อสู้ในเกมเท่านั้นนะครับ เราโชว์เพื่อให้รู้ว่า ในเกมเนี่ย ถ้ามันสู้กันตัวไหนจะเป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าในหนังเนี่ยมันเจอกันแต่ว่ามันไม่ได้สู้กันให้เราดูนะครับ ก็เลยอดสงสัยไม่ได้ วันนี้ก็ได้คำตอบแล้ว โอเค ถ้างั้นสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ เอาไว้เรามาพบกันใหม่ใน part หน้า ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Super Thanks วันนี้ก็ไปเลยครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
Start running. I let you play this game.
Somehow we'll never change. The night boys are prime time. Sing it louder, sing it louder.